ความไม่ประมาทเป็นยอดแห่งธรรมทั้งปวงใครก็ตามที่ดำรงตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทชีวิตของผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นอมตะไม่มีวันตายจากความดีแต่ใครที่ใช้ชีวิตอย่างประมาทมัวเมาชีวิตของผู้นั้นก็เป็นเสมือนผู้ติดตายไปแล้ว เกิดมาก็เกิดมาเปล่าเพราะไม่มีสาระแก่นสารอะไรความไม่ประมาทนี้ได้ชื่อว่าครอบคลุมไว้ซึ่งความดีทุกประการหากเรามีความไม่ประมาทและมีความตระหนักแน่นอยู่ในใจเราก็จะใช้ชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่าความไม่ประมาทของเรา จะทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์บริบูรณ์ได้อย่างแท้จริงซึ่งต้นแหล่งแห่งความไม่ประมาทก็คือการมีสติอยู่ที่ศูนย์กลางกายตลอดเวลามีใจหยุดนิ่งอยู่ในกลางพระธรรมกายหากทำได้อย่างนี้ก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้มีชีวิตอยู่อย่างไม่ประมาท เป็นชีวิตของผู้ประเสริฐอย่างแท้จริงมีวาระพระบาลีที่มาในมงคลทีปณีว่าบริษัทสีย่อมเที่ยวไปบุญยกริยาวัตถุมีทานเป็นต้นย่อมเป็นไปคำสอนของพระบรมศาสดามีองค์เก้า ย่อมลุ่งเรืองในประเทศใดประเทศนั้นชื่อว่าประเทศอันสมควรการอาศัยอยู่ในประเทศอันสมควรนั้นเพราะผู้มีพระภาคตรัสว่าเป็นมงคลเพราะเป็นปัจจัยแห่งการทำบุญแห่งสัตว์ทั้งหลายการได้อยู่ในถินที่เหมาะสมนับว่าเป็นอุดมมงคลสำหรับชีวิต เพราะชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองหรือว่าตกตำ่ำสภาพแวดล้อมรอบตัวเรานำมีส่วนอย่างสำคัญเหมือนต้นโพต้นไซหากปลูกไว้ในกระถางถึงจะไม่ตายก็กลายเป็นไม้กระแกนแต่ถ้านำไปปลูกในที่ดินดีมีบริเวณกว้างขวางน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ก็โตวันโตคืนกลายเป็นต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาเต็มที่จะได้ความร่มเย็นแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายสำหรับวิสัยของผู้ได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตมีสติปัญญาที่แท้จริงนี่นะจ๊ะจะอยู่ที่ไหนก็จะทำตรงนั้นให้เป็นปฏิรูปประเทศจะอยู่ทางโลก ก็สามารถที่จะใช้ความคิดสร้างสรรค์สร้างงานขึ้นมาเองให้เกิดเป็นโอกาสดีๆแก่คนรอบข้างได้อีกด้วยไม่มัวรอคอยโอกาสจากใครที่หยิบยื่นให้แต่จะเป็นผู้หยิบยื่นโอกาสนั้นนะ่ะให้แก่คนอื่นดังตัวอย่างของมหาอุบาสิกาวิสาขา ซึ่งหลวงพ่อได้เล่าค้างเอาไว้เมื่อครั้งที่แล้วว่าทำเป็นตัวอย่างของนักสร้างบาร,รมีฝ่ายหญิงชั้นแนวหน้าเป็นนักธุรกิจที่เป็นพระโสดาบันบุคคลเป็นผู้รักในการให้ทานเป็นชีวิตจิตใจแม้จะอยู่ในสถานที่ไม่เอื้ออำานวยเลยแต่ท่านก็ใช้สติปัญญา พลิกผันชีวิตของคนรอบข้างและสภาวะแวดล้อมให้เป็นปฏิรูปประเทศคือทำเป็นสถานที่และบุคคลในเหมาะสมต่อการสร้างความดีทุกชนิดได้อย่างน่าอัศจรรย์เรื่องก็มีอยู่ว่าเมื่อท่านได้เข้าไปเป็นสภัยของมิคาระเศษฐีผู้เป็นมิจฉาทิฐิ ในช่วงแรกก็ไม่มีโอกาสได้บำเพ็ญกุศลอะไรเลยเพราะพ่อของสามีและทุกคนในครอบครัวนับถือพวกนักบวชชีเปลือยโดยคิดว่าเป็นพระอรหันต์ช่วงแรกท่านก็ตั้งใจทำหน้าที่ของสภัยที่ดีไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยเครื่องบรรณาการต่างๆที่มีผู้นำมามอบให้ ท่านกระจัดสรรปันส่วนเป็นบรรณาการตอบแทนแก่คนเหล่านั้นท่านผูกสมัครสัมพันธมิตรีกับคนรอบข้างด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนจนเป็นที่รักที่นับถือของคนทุกๆคนมีอยู่วันหนึ่งมีคาราเศรษฐีได้ทำการฉลองงานอาวาหมงคลแก่ลูกชาย จะเชิญเหล่าชีเปลือยให้มานั่งเต็มไปทั่วบริเวณบ้านพร้อมกับทรงคาบอกลูกสะพ้ยว่าขอให้มาไหว้พระอรหันต์ทั้งหลายหนึ่งจากวิสาขาเป็นอริยสาวิกาชั้นโสดาบันพอได้ฟังคำว่าพระอรหันต์เท่านั้นแหละก็ร่าเริงยินดี แต่งใจว่าจะไปนมัสการพระอรหันต์และถวายพระตาหารจะเนื้อนาบุญอันเลิศคลั้นไปถึงกลับพบเห็นแต่เหล่าชีเปลือยผู้ไม่มียางอายจึงตำหนิว่าคนเหล่านั้นน่ะไม่ใช่พระอรหันต์แล้วก็ขอตัวกลับเข้าไปในห้องเหมือนเดิมเหล่าชีเปลือยได้ฟังนางกล่าวเช่นนั้นแล้วก็เกิดความไม่พอใจ ในตำหนีเศรษฐีว่าท่านกหาบดีหาหญิงคนอื่นมาเป็นสะพ้ายไม่ได้แล้วหรือทำไมจึงนำสาวิกาของพระสมณโคโดมให้เข้ามาอยู่ในบ้านของท่านจงรีบขับไล่นางออกไปเสียจากบ้านหลังนี้เถิดฝ่ายเศรษฐีคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่อาที่จะขับไล่ลูกสะพ้าย ผู้เปลูกษาของเศรษฐีใหญ่ประจำเมืองให้ออกจากบ้านตามคำแนะนำของพวกชีเปลือยได้จึงได้แตกกล่าวแก้ตัวแทนลูกสะัยว่าท่านอาจารย์ขึ้นเชื่อว่าคนหนุ่มสาวทั้งหลายย่ามเป็นคนชอบทำอะไรนะ่ะตามใจตัวเองทำทั้งที่รู้บ้างไม่รู้บ้างขอพวกท่านจะได้ถือสา หาความนางเลยทันมิคาระเศรษฐีเด็กเก็บความไม่พอใจลูกสะพ้ายเอาไว้เพราะกิจการงานบ้านทุกอย่างนางวิสาขาก็ได้ทำอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยจะบังบรุงดูแลพ่อผัวแม่ผัวก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่องเพียงแต่ทิฏฐิในเรื่องการนับถือศาสนาไนม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเรานักบวชชีปเปลือยกลับไปแล้วท่านเศรษฐีก็ถือช้อนทองทานข้าวมันทุะญาตในถาดทองด้วยความบริสอร่อยฝ่ายวิสาขาก็คอยอุปถากดูแลอยู่ใกล้ชิดบังเอิญว่าในขณะนั้นมีพระภิกษุรูปหนึ่งเดินบินบาทผ่านมาถึงประตูบ้านของเศรษฐี นามอิสาขาเห็นพระเถระมารับบาปก็คิดจะพิสูจน์ความศรัทธาของท่านเศรษฐีว่าจะเริ่มใสในประสงค์ผู้เป็นบุญญาเขตอันเยี่ยมบ้างไหมแต่เศรษฐีแม้เห็นพระเถระก็ทำเป็นเหมือนไม่เห็นก้มหน้าก้มตาบริโภคข้าวมัทุป,ปายญาติทำเป็นไม่สนใจพระที่มายืนอยู่หน้าบ้าน ทารู้ทันบิดาของสามีจึงเข้าไปหาพระเถระและกล่าวเสียงหนังว่านิมนต์ไปครังหน้าก่อนเธอเจ้าข้าบิดาสามีของดิฉันกำลังกินของเก่าเอาละคราวนี้เหตุการณ์ที่จะพลิกผันวิถีชีวิตของท่านเศรษฐีกำลังจะเกิดขึ้นแล้วคือท่านเศรษฐีนั้นคราวก่อน เวลาที่เหล่านิครนว่ากล่าวโตัวท่านก็นยังพออดกลั้นได้แต่ในขณะที่ลูกสะัยกล่าวหาตนว่ากินของเก่าความอดทนที่มีอยู่ก็หายไปหมดกลายเป็นความโกรธเคืองขึ้นมาแทนเก็วางช้อนทองตะโกนสั่งเรียกข้าทาาบริวารว่าพวกเจ้า จงนำข้าวมัทุปรายาดนี้ออกไปแล้วจงจับหญิงนี้ออกไปจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้เพราะว่านางว่าเราเป็นผู้กินของเก่าที่ไม่สะอาดแต่ว่าในานิเวศนั้นไม่ว่าจะเป็นข้าทาสหรือกรรมกรทั้งหมดเป็นบริวารสมบัติของนางวิสาขาและก็เคารพนับถือท่านมาก จะไม่มีใครกล้าเข้ามาจับมือจับเท้าท่านแม้แต่ผู้ว่ากล่าวห้ามพรามด้วยวาจาก็ยังไม่มีใครกล้าเอื้อนเอ่ยทุกคนในบ้านอยู่ในอาการนิ่งมหาวาสิกาวิสาขาเด็กกล่าวกับพ่อสามีว่าพวกเราจะไม่ออกไปด้วยเหตุเพียงเท่านี้ดอกเพราะดิฉันก็ไม่ได้ถูกท่าน นำมาจากท่านนำะเหมือนพวกกุมธาสีธรรมดาว่าเหล่าธิดาของบิดามารดาผู้ยังมีชีวิตอยู่จะไม่ออกไปด้วยเหตุเพียงเท่านี้ท่านได้เจรจากับพ่อสามีว่าในวันที่ดิฉันมาบิดาของดิฉันก็ได้มอบดิฉันไว้ในความดูแลของกุดุมพีขอท่านพ่อโปรดให้เรียกกุดุมพีทั้งแปด มาให้ชำระความว่าเป็นความผิดหรือไม่ใช่ความผิดของดิฉันเถิดพอชำระเรื่องราเสร็จแล้วดิฉันจึงจะขออำลากลับไปหาบิดามารดาเหมือนเดิมวันนี้เวลาไม่พอหลวงพ่อขอเล่าค้างเอาไว้ถึงตรงนี้ก่อนนะจ๊ะส่วนว่าเรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไรมหาวาสิกาวิสาขา จะสามารถทำบ้านของพ่อสามีให้เป็นปฏิรูปประเทศเหมาะสมต่อการสั่งสมบุญได้อย่างไรเพราะดูเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านจะนำไปสู่ความแตกแยกและก็ยุ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆแม้ตัวท่านเองก็ยังถึงกับถูกขับไล่ออกจากบ้านทีเดียวอย่างไรก็ตามเมื่อเรื่องราวยังไม่จบก็จะเพิ่งเดือนสรุป กันเสียก่อนนะจ๊ะยังมีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจอีกมากมายผลงานแห่งการทําหน้าที่กตยานมิตรและการสั่งสมบุญกุศลของท่านเป็นสิ่งที่ลูกๆควรจะรับรู้รับทราบเอาไว้แล้วก็ให้มาติดตามฟังกันในวันต่อไปมีข้อสังเกตจากเรื่องนี้ว่าไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน ก็ต้องทำตัวให้เป็นที่รักของคนรอบข้างแล้วก็ต้องสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีกับทุกๆคนอยู่ที่ไหนก็ให้ใครเขารักเวลามีภัยหรือเกิดวิกฤตขับขันอะไรขึ้นมาก็จะได้มีผู้ช่วยปกป้องคุ้มครองหรืออย่างน้อยก็สามารถเอาตัวรอดได้อย่างนี้ท่านเรียกว่าเริ่มสร้างปฏิรูปประเทศ ้เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วดังนั้นลูกๆของหลวงพอ่ออย่าลืมทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้สมบูรณ์กันนะจ๊ะให้หันไปรอบทิศมีแต่มิตรรอบตัวและเป็นทั้งต้นบุญต้นแบบที่ดีของชาวโลกกันทุกคนเราก็จะได้บุญติดต,ตัวไปทั้งในโลกนี้และในโลกหน้ากันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อขออมหนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวัยเข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทินธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาล อำนวยสุขทุกสถานราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรมมาเถอท่านผู้ใจบุญมาช่วยคำจุนพระพุทธศาสนาร่วมกันสถาปนามหาธรรมกาย